สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม Scratch โดยใช้คำสั่ง if then else นะคะสำหรับนักเรียนชั้นป.5 นะคะวันนี้นะคะเราจะมีโจทย์นะคะ เกี่ยวกับโปรแกรมรับค่าอายุจากผู้ใช้งานนะคะเพื่อตรวจสอบว่า ควรที่จะรับประทานยาในปริมาณที่เท่าไหร่นะคะ การที่เราจะรับประทานยานะคะเราก็จะต้องรู้ก่อนว่า คนที่ จะกินยาเนี่ยค่ะมีอายุอยู่ในช่วงไหนนะคะถึงจะให้ปริมาณยาที่ถูกต้องได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะขั้นตอนการเขียนโปรแกรมนะคะเราจะต้องวิเคราะห์ปัญหาก่อนนะคะว่าโปรแกรมเนี่ยจะต้องรับค่าอายุนะคะจากผู้ใช้นะให้ผู้ใช้เนี่ยป้อนค่าอายุเข้าไปนะคะจากนั้นทำการตรวจสอบเงื่อนไขนะคะเงื่อนไขมีอยู่ว่า ถ้า ผู้ใช้ป้อนอายุ ระหว่าง 0.6 ถึง 1 ปีนะคะจะ รับประทานยาครั้งละ ครึ่งช้อนชานะคะ เงื่อนไขที่ 2 ก็คือถ้าผู้ใช้ป้อนอายุ 1-3 ปีนะคะ จะรับประทานยาครั้งละ ครึ่งช้อนชาถึง 1 ช้อนชานะคะส่วนเงื่อนไขสุดท้ายนะคะ ก็คือถ้าผู้ใช้ป้อนอายุ 3-6 ปีจะรับประทานยา 1-2 ช้อนชา นะคะนอกเหนือจาก ทั้ง 3 เงื่อนไขนี้นะคะ ยานี้ไม่เหมาะกับช่วงอายุนะคะนั่นคือเงื่อนไขนะคะมีอยู่ 4 เงื่อนไขด้วยกันนะคะ ทีนี้เมื่อนักเรียน ได้ทราบนะคะแผนผังนะคะในการเขียนโปรแกรมแล้วนะคะออกแบบแผนผังเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะมาเขียนโปรแกรมกันนะคะซึ่ง คุณครูนะคะก็จะมีนะคะ ตัวอย่างนะคะการเขียนโปรแกรมไว้นะคะ นี้นะคะก็คือ การเขียนโปรแกรมนะคะเป็นสคริปต์คำสั่งโปรแกรม Scratch นะคะเกี่ยวกับการ ป้อนค่าอายุเพื่อที่จะคำนวณหาปริมาณยาที่ควรรับประทานนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะก็คือเมื่อธงเขียวถูกคลิกนะคะโปรแกรมก็จะถามว่าให้ระบุอายุนะกรุณาระบุอายุเป็นปีนะคะแล้วรอนะคะ รอให้ผู้ใช้ป้อนค่านะคะเมื่อผู้ใช้ป้อนค่าเสร็จแล้วนะคะป้อนค่าอายุลงไปนะคะ จะเข้าสู่การตรวจสอบเงื่อนไขนะคะตรวจสอบเงื่อนไขแรกนะคะก็คือใช้คำสั่ง if then else นะคะเมื่อไหร่ที่ มีเส้นทางที่ใช่และไม่ใช่นะคะถ้าเป็นใช่ให้ทำอย่างหนึ่งถ้าไม่ใช่ทำอีกอย่างหนึ่งเราจะใช้คำสั่ง if then else ทันทีนะคะ ในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะมีทั้งใช่และไม่ใช่นะคะฉะนั้นเราก็นำบล็อกคำสั่ง if then else นะคะมาวาง จากนั้นนะคะเราก็มีมาทำการตรวจสอบนะคะ ตรวจสอบเงื่อนไขนะคะว่าถ้า อายุที่ผู้ใช้กรอกนะคะอยู่ ระหว่างนะคะหรือว่าน้อยกว่านะคะน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.6 นะคะ และนะคะจะสังเกตเห็นว่าจะมีตัวดำเนินการ and เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนั่นคือและนะคะและ อายุน้อยกว่า 1 หรือเท่ากับ 1 นะคะจะให้รับประทานยานะคะครั้งละครึ่งช้อนชานะคะ อาจจะสังเกตเห็นว่าจะมีตัวดำเนินการ or กับตัวดำเนินการ and เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ or ในที่นี้นั่นก็คือหรือนะคะ and ในที่นี้ก็คือและนะคะมาดูนะคะครูจะอธิบายขยายความนะคะ ถ้าอายุ ที่ผู้ใช้ป้อนมากกว่า 0.6 หรือ อายุที่ผู้ใช้ป้อนเท่ากับ 0.6 และอายุ น้อยกว่า 1 หรืออายุเท่ากับ 1 แล้วให้พูดคำว่ารับประทานยาครั้งละครึ่งช้อนชาเป็นเวลา 2 วินาที แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ เราก็จะมาทำ if else ข้างในอีกครั้งหนึ่งนะคะทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็มาตรวจสอบอีกครั้งนะคะว่าอายุที่ผู้ใช้ป้อนเนี่ยมากกว่า 1 และ น้อยกว่า 5 หรือเท่าน้อยกว่า 3 หรือเท่ากับ 3 หรือไม่นะคะ ถ้าใช่ก็จะพูดว่ารับประทานยาครั้งละครึ่งช้อนชาถึง 1 ช้อนชาเป็นเวลา 2 วินาที แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ถ้าไม่ใช่เราก็จะต้องเข้าสู่ if then else อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อทำการตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะคะว่า อายุที่ผู้ใช้ป้อนมากกว่า 3 และอายุที่ผู้ใช้ป้อนน้อยกว่าหรือเท่ากับ 6 หรือไม่ ถ้าใช่ให้รับประทาน ยาครั้งละ 1-2 ช้อนชาเป็นเวลา 2 วินาที แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ ก็จะให้พูดว่ายานี้ไม่เหมาะสมกับช่วงอายุที่ระบุเป็นเวลา 2 วินาทีนะคะ และก็สิ้นสุดการทำงานนะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องนำโปรแกรมนี้นะคะไปเขียนโปรแกรมแบบออนไลน์กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะว่าโปรแกรมมันจะแสดงผลอย่างไรนะคะ